สวัสดีครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับซุ่มซุ่มนะครับ และวันนี้ครับผมเราก็จะมารีวิวเลโก้ custom ep สิบแปดครับผมเมื่อตอนนั้นได้รีวิวเลโก้ ep สิบเจ็ดครับผมวันนั้นได้รีวิวเป็นมูโตไปครับผมอะ ก็ ก็ดีครับผมอะ แล้วก็ผ่านมาเว้นวันหนึ่งครับผมอะได้ต่อผมตอนนั้นคิดไม่ออกเลยว่าจะต่อไททันตัวไหนครับผมอะแต่ว่าผมไปปิ๊งไอเดียโดยการดู YouTube มันเป็นเลโก้ก็อดซิลล่าตัวหนึ่งครับผมผมก็เลยต่อมาครับผมอะ ที่ผมต่อมานี่ก็คือเลโก้จากหนังเรื่อง shin godzilla ครับผมฮะ ก็จะเป็นหนังเกี่ยวกับก็อดซิลล่าตัวต่างๆที่วิวัฒนาการร่างมาต่าง ร่างมาแบบ พูดไม่ชัดเลยเออ ผมขอถ้าถ้าผมพูดแบบ error หน่อยแล้วก็แบบ เออพูดไม่พูดไม่รู้เรื่องผมต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคพูดใหม่ <laughs> โอเคผมขอพูดใหม่แล้วกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับว่าก็อดซิลล่าตัวนี้สามารถวิวัฒนาการร่างของของมันเองครับผมอะของตัวมันครับผมก็ร่างที่หนึ่งก็จะเป็นร่างที่แบบมีหางอย่างเดียวครับผมอะไม่ได้โผล่มาเป็นตัว ร่างที่สองนี้ก็จะเป็นร่างที่แบบ แบบคลานนะยังไม่เสร็จยังไม่สมบูรณ์ครับผมร่างที่สามนี้ก็จะเป็นร่างที่แบบยืนได้แล้วแขนก็แบบแบบเริ่ม เริ่ม เริ่มขยายแล้วครับผมอะส่วนร่างที่สี่นี้ก็จะเป็นร่างตัวเต็มวัยนะ มา ดูร่างที่สองเลยเขาบอกว่าแต่ว่าไม่ได้มาโชว์ร่างที่หนึ่งนะ เพราะว่าร่างที่หนึ่งมันไม่มีบทบาทสำคัญอะไรเลยเขาบอกว่าสำหรับผม มามาดูตัวที่สองมาดูร่างที่สองกันเลยนะร่างที่หนึ่งตัดออกไปเลย ร่างที่สองไปดูร่างที่สองกันเลยครับ โอเคครับผมเราก็มาร่างที่สองกันเลยร่างที่สองก็จะเป็นร่างที่เป็น ตัวละ ตัวที่ยัง ยังไม่ยืนได้แล้วก็แบบ ยังแบบ ยังไม่สามารถเดินเดินด้วยสองขานะรีบไปหน่อยดิไอตัวเต็มวัยเนี่ยเอ้ย ก็ร่างนี้ก็ยังแบบ ยังไม่โตเต็มที่นะอ่ะก็ยังคลานอยู่คลานแบบ อาจจะดูแบบ ผมเห็นผมเห็นเดินในเมืองมันรู้สึกมันรู้สึกว่ามันเดินซุ่มซ่ามนิดนึงนะอ่ะ ซุ่มซ่ามแบบบ้านเมืองพังทลายตูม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 มิสเตอร์ ประมาณนี้ครับผมอะ เสียงแจ้งเตือนไลน์อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ อยู่ที่ไกลๆก่อนเนี่ย ก็ร่างที่สองก็ประมาณนี้นะที่จริงครีบมันเป็นสีดำนะและตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงแต่ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงกับดำเฉยเพราะว่า เลโก้สีดำมันเอาไปต่อกับชินก็อดซิลล่าตัวเต็มวัยแล้วเออ ก็ตัวประมาณนี้นะ ก็หน้าตาตามในหนังเลยนะอ่ะ แล้วก็จะมีเหงือกตามในหนังนะเห็นมันไหลเห็นเลือดมันไหลออกจากเหงือกครับผมอะ ผมดูมันครั้งแรกอาจจะดูดูสยดสยองนิดนึง นิดนึงเลยไม่น่ากลัว มามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่าจุดขยับนี่หางขยับได้นะนี่หางขยับได้ ขยับได้ดิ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 เลย โอ้ พัง ตกกระโดดกระโดดจน จนมันตกเลย มันกระโดดอาปาลีไอแคนฟลาย โอเคเดี๋ยวเราไปดูร่างที่สองกันเลยนะครับ โอเคครับผมเราก็มาดูร่างที่สองกันเลยร่างที่สองนี่ก็จะเป็นร่างที่แบบ แบบยืนได้แล้วแล้วก็ยังยังแบบแขนแขนก็พัฒนาแต่ยังรู้สึกว่ามันยังเล็กอยู่อ่ะ ก็โตโตแล้วนะก็แบบยืนสองขาแต่ว่าอาจจะดูท่าทางท่าทางอาจจะดูหลังค่อมนิดนึงอ่ะ ก็โผล่มาไม่ได้มากอะไรนะ ก็โผล่มาไม่ได้มากอะไร นี่ ซึ่งมันเป็นการวิวัฒนาการในวันในวันเดียวกันครับผมที่แบบ ชินก็อดซิลล่าตัวร่างที่สองก็ออกมาครับผมแล้วก็วิวัฒนาการมาเป็นร่างนี้ครับผมร่างที่สาม มามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่า จุดขยับนี่ หางสามารถขยับได้นะนี่หางอันที่สองก็ขยับได้นี่ ขยับได้แบบนี้เลยอ่ะ อุเมขาหลุด แล้วก็หัวนี่สามารถขยับได้นะอย่างนี้เลยโอ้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  โอ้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 ขนาดนี้เพลงมา
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상
โอเคครับผมเราก็แบบขยับหัวกันเสร็จแล้วนะเมื่อกี้เป็นเพลงเก่านะเพลงเก่าตั้งนานแล้วนะ อ่าทุกคนต้องทายดู อันนี้ง่ายหน่อย ก็เฉลยเลย โอปปะกัมน้ำสไตล์ตื้อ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 กัมน้ำสไตล์โอเคขยับหัวกันสนุกแล้วครับผมอะ มามาดูร่างสุดท้ายของเอ่อชินก็อดซิลล่าเลยดีกว่าไปดูกัน โอ้ยเดินช้าขนาดนี้ เดินช้าขนาดนี้มากเถอะเออมานี่หน่อยอยากรีวิวตัวนี้แล้ว ช้าเหลือเกินนี่ตัวนี้ ก็จะเป็นก็อดซิลล่าที่เชื่องช้าหน่อยนะเออ นี่ก็คือร่างตัวเต็มวัยนะ shin godzilla นะเออ เป็นร่างที่สมบูรณ์แล้วนะ ก็ร่างนี้ตอนนั้นอ่ะเป็นร่างที่ผมเป็นก็อดซิลล่าที่ผมชอบมากเลยเขาบอกว่าเพราะว่าความสามารถก็แตกต่างจากก็อดซิลล่าตัวอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยเขาบอกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะจะสามเวลาเวลามันพ่นไฟจะสามารถแหกปากร่างได้นะอืม เหมือนกับแบบก็อดซิลล่ามาจากนอกโลกเลยครับผมอ่ะ แขนของมันก็จะสั้นกระจิตเดียวนะประมาณนี้ และแต่แต่เป็นก็อดซิลล่าที่หางยาวนะหางยาวมากเลย ส่วนขาขยับไม่ได้ยึดติดแน่นเลย ตาก็จะเป็นสีขาวนะตามในหนังเลยตาของมันจะเป็นสีขาวถ้าจำไม่ผิด อืม สวยงามเท่ดี และก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการ เป็นพลังของมันครับผมพลังของมันก็คือมันสามารถพ่นควันได้ตั้งแต่แรกเลยครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะพ่นไฟได้เหมือนมังกรเลยแล้วก็แล้วก็แบบนั้นก็คือแล้วก็ละแล้วก็พลังที่มันที่ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันที่สุดก็คือพลัง เลเซอร์ครับผมนะเลเซอร์ครับผมนะเป็นพลังเลเซอร์สีม่วงนะอ่า และและ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือพลังของมันคืออะไรรู้ไหม การการพ่นเลเซอร์ออกจากออกจากครีบหลังแล้วก็ปลายหางครับผมอะ มันดูเท่ดีครับผมอะนึกว่า นึกว่าแบบก็อดซิลล่าอะไรเนี่ย นี่มันก็อดซิลล่าที่สามารถปล่อยเลเซอร์ได้ อย่างเท่เลยครับผมฮะเออ ไม่เหมือนก็อดซิลล่าตัวอื่นๆที่สามารถพ่นไฟแต่แบบ พ่นไฟแต่ปากมันครับผมฮะเออ มามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่า จุดขยับนี่ ปากสามารถขยับได้นะแต่แน่นหน่อยอึ๊บนี่ ขยับได้เออ แน่นเหลือเกินอุ๊ยหูจะหลุดแล้วเออ หัวหลุดจริงๆด้วย นี่ปากสามารถขยับได้ แล้วก็แขนกระจ้อยสามารถดัดได้นะเออ ขยับแบบนี้ได้ นี่ปลาโอ้ ขาหลุด เฮ้ย เฮ้ย ขอของเลยสิเออประมาณนี้เลยเออ แล้วก็หางนี่สามารถขยับได้นะนี่นี่นี่ นี่เพลงมาอีกรอบ
Motherfucker gentleman.
อ้าว แป๊บนึงนะเกิดการเกิดการคิดผัดคิดขัดข้องที่เกิดขึ้น ครั้งนี้แหละต้องห้ามหลุดเด็ดขาด
Motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. 알랑가 몰라.
โอเคครับผมขยับหางได้สองครั้งนะเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ขัดข้องแต่ตอนนี้ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปวัดขนาดกับเออ เออตัวอื่นนะครับเดี๋ยวไปวัดขนาดกับมอทราแล้วก็ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าในในก็อดซิลล่าบริษัทของนะไปดูกัน โอเคครับผมเราก็เอาสองตัวมาวัดขนาดกันครับผมมีมอทรากับเออก็อดซิลล่านะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากมอทรากันก่อน ไม่บินมาเนี่ยโอ้ย ก็ อะไรเนี่ยหลุด เดี๋ยวนะ อันนี้ อ่ะ ก็สเกลกันใกล้เคียงนะอ่าก็สามารถสามารถไปต่อสู้กันได้นะถ้าเป็นจินตนาการ นี่นะ นี่แน่ ตอนนี้ล้มไม่ได้นี่ช่างมันเถอะเออ ก็ประมาณนี้นะอ่าก็ไปสามารถเอาไปสู้กันได้แต่ในตามจินตนาจินตนาการ มามาดูตัวที่สองกันเลยตัวที่สองนี้ก็จะเป็นก็อดซิลล่านะอืม ตัวก็อดซิลล่าก็ ก็ ตัวเตี้ยกว่านะเอออันนี้ก็จะเป็นก็อดซิลล่าปีสองพันสิบสี่ก็ได้นะเออเพราะว่า ขาหลุด โอ้ย แป๊บนึงนะต่อขาก่อนนะ ใจเย็นๆเพื่อน อ่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเป็นก็ถ้าจินตนาการไปต่อต่อสู้กันได้นะอ่ะ เดี๋ยว นี่ ตัวตัวร่างที่สองอาจจะตัวตัวเท่าขาตัวเท่าเท้าส่วน ตัวตัวตัวนี้ตัวร่างที่สามก็จะประมาณตรงแขนนี้ส่วนตัวนี้จะตัวตัวสูงกว่าต้องเยอะเลย ก็สามารถเอาไปก็เป็นสเกลเอาไปต่อสู้กันได้นะอ่า
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ท่อนหางฟาดตีศัตรู ดูอย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าดมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใคร
โอเคครับผมนี่ก็คือเลโก้ shin godzilla นะพรุ่งนี้อาจจะเป็นเลโก้สัตว์ประหลาดในก็อดซิลล่ายุคเฮเซครับผมทุกคนต้องทายนะว่าเป็นเป็นสัตว์เป็นตัวอะไรครับผมอะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบายบาย